ชาวจังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมกันนะครับรวมพลนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อมาเต้นแอโรบิกนะครับเปิดตัวแล้วก็เชิญนักท่องเที่ยวร่วมแต่งไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ครับ ที่บริเวณสนามหญ้าเขตพระราชฐานชั้นนอกพระนารายณ์ราชนิเวศตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า 500 คนร่วมกิจกรรมซึ่งทุกคนนะครับจะแต่งกายด้วยชุดไทยเสื้อคอกระเช้านุ่งโจงกระเบนและห่มสบายร่วมกิจกรรมมาเต้นแอโรบิกและก็รำไทยประยุกต์ประกอบดนตรีตามจังหวะอย่างสวยงามครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หนึ่งเดียวในโลกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ากิจกรรมรวมพลคนนุ่งโจงแต่งไทยสายย่อชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์แต่งไทยทั้งเมืองก่อนถึงวันงานเป็นเวลากว่า1เดือนเพื่อเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีและสืบสานวัฒนธรรมการแต่งไทยโดยใช้ผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองตลอดจนเพื่อส่งเสริมการรับรู้เรื่องการแต่งไทยตามสไตล์ชาวจังหวัดลพบุรีซึ่งนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายแล้วยังเป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้แต่งไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียงครับ